สำหรับนะคะท่านที่ชื่นชอบความดิบความเท่สไตล์ลอฟค่ะ ต้องเป็นตัวนี้นะคะ เป็นอิฐโบราณแปะผนัง โดยมี 5 ขนาดดังนี้ค่ะ ขนาดที่ 1 นะคะ ขนาด7คูณ17 เซนค่ะ หนา 2 เซน 1 ตารางเมตรนะคะ มี 70 แผ่นค่ะ ขนาดที่ 2 นะคะ ขนาด5คูณ20 เซนค่ะ ตัวนี้หนา 2 เซนนะคะ 1 ตารางเมตร มี 80 แผ่นค่ะ ขนาดที่ 3 นะคะ ขนาด7คูณ23 เซนนะคะ หนา 2.5 เซนค่ะ 1 ตารางเมตร มี 55 แผ่นค่ะ แล้วก็ขนาดที่ 4 นะคะ ขนาด 10คูณ20 เซนค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าถามถึงเยอะมาก เพิ่งจะได้มีเวลาสต็อกในปีนี้เองนะคะ 1 ตารางเมตร มี 50 แผ่นค่ะ ปูง่ายปูไวนะคะ แล้วก็ขนาดน้องใหม่ของเรานะคะ ขนาดปุ๊กปิ๊กน่ารักตัวนี้นะคะ สไตล์มูจิ ขนาด 10คูณ10 นะคะ หนา 2 เซนค่ะ 1 ตารางเมตร มี 100 แผ่นค่ะ สนใจอิฐและกระเบื้องดินเผาสวยๆ ต้องที่ AYOTHAYA ที่เดียวนะคะ